สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกรอบนะครับ วันนี้ผมเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมอยู่กับรถอีกหนึ่งคัน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆดูในรถเนี่ย โอ อาร์ กว้างใหญ่ขนาดไหนพอจะเดากันถูกไหมครับว่าอันนี้คือรถรุ่นอะไร ดีไซน์ภายในโทนแบบนี้ เฉลยเลยกันครับ คันนี้คือ Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo รุ่น อี แอล นะครับ ก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้น ปัจจุบันราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า ล้านบาทนะครับ ทำไมวันนี้ผมถึงได้มีโอกาสเอาตัวนี้มาทดสอบหรือมาลองขับดู ก็เพราะว่าอะไรครับ ตอนนี้โอ้โหกระแสข่าว เราได้เห็นเลยครับ ตามโลกโซเชียลสมัยนี้โลกมันแคบลงไปเยอะนะครับ เราก็เห็นแล้วว่าตอนนี้ที่อเมริกา แล้วก็อาจจะเป็นในโซนทวีปยุโรปแล้วที่เขากำลังเตรียมจะได้ใช้ Honda รุ่นใหม่นะครับ ตัว Accord G สิบเอ็ด แล้วนะครับ Generation ที่ สิบเอ็ด นะ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการเผยแพร่ภาพที่ผลิตออกจากโรงงานในอเมริกาแล้วด้วยนะครับ และหนำซ้ำยังมีการถูกขิงเข้ามาจากผู้บริหารนะครับว่า Accord รุ่น G สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็น Accord ที่ดีที่สุดเท่าที่ Honda เคยทำมา ก็แน่ละครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็ต้องเคลมว่าดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ไม่แปลก ผมก็เลยถือโอกาสครับ ลองเอาตัวปัจจุบันเนี้ยมาทดสอบดีกว่าว่ามันยังเป็นรถที่น่าใช้หรือน่าซื้อมาขับไหมครับในตอนนี้ แต่เดี๋ยวผมเล่าแบบนี้ก่อนเริ่มจากด้านนอกก่อนนะครับ ดีไซน์ก่อนแล้วกัน ในรุ่น จี สิบ เนี่ยตอนเปิดตัวครั้งแรกผมยังจำได้ดีเลยครับว่า feedback ส่วนใหญ่ไปในทางลบทั้งนั้นเลยนะว่าแบบมันสวยสู้ Gen เก้า ไม่ได้นะครับ แต่พอเฮ้ยเริ่มมีเยอะบนถนน เริ่มเห็นเยอะบนถนนเนี่ย มันเหมือนคนก็เริ่มรู้สึกว่าเออจริงๆการออกแบบเขามันก็ดูสวยดีดูภูมิฐานดีดูใหญ่โตโออาเลยนะครับผมคือผมรู้สึกว่ารถเขาเป็นรถที่ขับแล้วดูภูมิฐานจริงๆอ่ะมันไม่ได้ดูแว้นไม่ได้ดูเปรี้ยวอ่ะแต่ว่ามันไปแบบสุขุมนุ่มลึกนะครับ และที่สำคัญคือตัวเนี้ยตัว หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล เนี่ยซึ่งเป็นตัวที่เขาปรับปรุงอุปกรณ์มาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอืมเขาอัดออปชันทุกอย่างมาให้ครบครันเลยครับ แทบจะไม่ต่างจากรุ่นท็อปแล้วที่เป็นตัวไฮบริดนะครับ ซึ่งตอนแรกในตอนเปิดตัวแรกๆเนี่ยตัวเครื่องเบนซินเนี่ยที่เป็นตัวรองตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะล้นๆไม่มีไม่มี Honda Sensing ไม่มีอุปกรณ์เทคโนโลยีการช่วยเหลือช่วยขับใดๆ แต่ในตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเริ่มต้น ซึ่งตอนนี้เขาให้มาเยอะให้มาครบแล้วด้วย อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิด Gen สิบเอ็ด เข้าไทยเมื่อไหร่เนี่ย ก็แน่นอนครับ ก็จะเหมือนตอนเปิดตัวแรกๆแหละ เพราะฉะนั้นเหมือนออปชันมันก็จะไปกองอยู่ในรุ่นบนนะครับ ก็ต้องเล่าแบบนี้ว่าไอ้ Gen สิบเอ็ด เนี่ย ตัว Accord ตัวใหม่ที่เป็นตัว Model Year สองพันยี่สิบสาม ก็มีเครื่องยนต์สองแบบเหมือนกันนะ เหมือนรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็คือมีทั้งรุ่นเบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ เป็นรุ่นที่คล้ายกับตัวปัจจุบัน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นไฮบริดเหมือนกันด้วย ก็คือมีสองเครื่องยนต์ให้เลือก แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือไม่รู้ว่าถ้าเข้าประเทศไทยเนี่ย ทาง Honda ประเทศไทยจะนำตัวไหนเข้ามาทำตลาดบ้างนะ ในอเมริกานี่คือมีสองเครื่องยนต์ แต่ว่าแบ่งเป็นรุ่นย่อยหกเกรดด้วยกันนะ โอ้โห เยอะมากๆ คิดว่าเมืองไทยเข้ามาน่าจะไม่เยอะขนาดหกเกรดนะครับ ก็ต้องมาลุ้นเอาว่าว่าจะมีกี่เกรด มียังไง แบ่งออปชันกันยังไง แต่แน่นอนรุ่นเริ่มต้นก็ต้องเป็นรุ่นเริ่มต้น คือออปชันน่าจะล้นแน่ๆนะครับ คิดว่าแบบนั้นนะ แต่ในขณะที่รุ่นปัจจุบันเนี่ยที่เป็น Gen สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ออปชันแน่นเลยนะครับ นี่ถึงได้บอกแบบนั้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับตัว Accord ตัวปัจจุบันในไทยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวที่ผมมา test เนี่ยเป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานบวกกับ Turbo Charger นะครับเขาให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ซึ่งถ้าเราไปเทียบตัวแรงม้ากับตัวของ Toyota Camry ตัวสปอร์ตซึ่งเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกันเนี่ยของเขาจะเป็นเครื่องความจุ สองพันห้าร้อย ซีซี แรงม้าเขาอยู่ สองร้อยสี่ แรงม้า เพราะฉะนั้นมากกว่า Accord อยู่ สิบสี่ แรงม้านะครับ ซึ่งจากที่ผมเคยลองขับมาทั้งสองรุ่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตัว Camry ดูมีความกระปรี้กระเป๋ามากกว่า เพราะว่าในส่วนของอารมณ์ของ Accord เนี่ยเขาให้ feeling ไม่แรงครับ ต้องบอกว่า Accord ตัวเบนซินที่เป็นตัว อี แอล ไม่แรงครับ แต่ว่าให้ความมั่นคงในการขับช่วงล่างเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็น Multi-Link เนี่ยทำงานได้ดี เพราะฉะนั้นผมว่ามันเหมาะกับการที่เป็นรถของผู้ใหญ่ขับอ่ะหรือมีผู้บริหารอยู่ด้านหลัง มากกว่าที่เป็นรถที่วัยรุ่นใช้เพื่อความแบบสนุกสนานในการขับ มันไม่ใช่รถที่ขับสนุกครับ แต่มันเป็นรถที่ขับสบาย แต่ถ้าเกิดบางคนก็มีเยอะแยะนะครับ ที่จะซื้อตัว Accord เนี่ยไปแต่งไปเปลี่ยนช่วงล่างไปเปลี่ยนอะไร อันนั้นก็จะเปลี่ยน feeling ไป แต่ว่าอาจจะต้องมีทำถ้าเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ตัวนี้อาจจะแรงไม่ถึงใจนะครับ อาจจะต้องไปโมเพิ่มไปทำอะไรเพิ่มอันนี้ก็ก็แล้วแต่ที่เขาไปแต่งแต่งกันนะครับ แล้วก็เหมือนอย่างที่บอกว่าตัวนี้ครับเขาให้ sensing มา ก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Cruise Control แบบ Adaptive ที่ทำงานที่ความเร็วต่ำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว Gen สิบเอ็ด ที่อเมริกาตอนนี้ก็จะได้เป็นตัว Adaptive ตัวใหม่แล้วเป็น Sensing ตัวใหม่ก็คือทำงานที่ความเร็วตั้งแต่ศูนย์เลย ตั้งแต่จุดหยุดนิ่ง และที่เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่า Honda เนี่ยจนรุ่นปัจจุบันนี้สิ่งที่เขาติดตั้งมาให้ตลอดเวลาก็คือ Honda Lane Watch Honda Lane Watch คืออะไรครับ Honda Lane Watch คือกล้องที่อยู่ที่กระจกมองข้างฝั่งซ้าย จะทำหน้าที่เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเพื่อจะเลี้ยวเนี่ยเขาจะส่งภาพขึ้นจอกลางตรงนี้ครับเพื่อให้มองเห็นทัศนวิสัยด้านข้างว่ามีสิ่งกีดขวางมีรถยนต์อยู่ด้านข้างหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจที่ Honda ใช้มาตลอด แล้วก็ไม่เคยแม้แต่จะติด blind spot มาให้ blind spot คือสัญญาณเตือนตรงกระจกข้างนะ แต่ใน Honda G สิบเอ็ด มานะครับ มีได้ blind spot ด้านข้างเพิ่มเข้ามาด้วย ก็คุณคิดว่าไงอ่ะ แต่ถามว่า Honda Lane Watch ทำงานได้ดีไหมก็ทำงานได้ดี แต่ว่ามันก็มีอยู่แค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว แต่ว่าถ้าเป็น blind spot ก็จะมีสองฝั่ง ก็แล้วแต่ครับ คนอาจจะชอบ blind spot แต่จะรอรถซื้อรุ่นใหม่เพื่อ blind spot ก็คงดูทำแม่งทำแม่งอยู่นะครับ ซึ่งในตัวเครื่องยนต์ของ Accord Gen สิบเอ็ด Gen ใหม่เนี่ยที่กำลังจะมาเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องยนต์บล็อก หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนกันนะครับทำงานร่วมกับเทอร์โบนี่ผมขอพูดถึงเรื่องของเครื่องเบนซินก่อนละกัน เพราะว่าตัวที่ผมมาทดลองขับเป็นเครื่องเบนซินนะ ก็ขอเทียบของตัวตัวใหม่ที่เป็นเบนซินเหมือนกัน ตัวนั้นก็เป็นเครื่องพันห้าแต่แรงม้าเพิ่มมานิดนึงเหมือนคลอดลูกมาครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแรงม้า แรงบิดอยู่ที่สองร้อยหกสิบนิวตันเมตร ในขณะที่ตัวปัจจุบันแรงบิดสองร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตร เพิ่มมาอีกประมาณยี่สิบนิดๆก็ไม่รู้ว่าจะได้ความกระฉับกระเฉงเพิ่มมามากน้อยแค่ไหน ส่วนมิติตัวรถของทางตัวปัจจุบันกับตัวใหม่ของ Gen สิบเอ็ด ไม่มีความแตกต่างครับ เท่ากันแทบทุกมิติยกเว้นตัว Gen สิบเอ็ด จะยาวกว่า เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร อืม ตัวปัจจุบันเนี่ยว่ายาวแล้วนะ body มิติของเขาเนี่ยใหญ่กว้างกว่า Toyota Camry ทุกมิตินะครับ Gen สิบเอ็ด ยิ่งยาวเข้าไปใหญ่ โอ้โห จะยาวไปไหน ตัวเริ่มต้นจะได้เป็นแค่ล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นล้อไซส์เดียวกันกับตัวใหม่เหมือนกัน นี่ ได้ล้อไซส์เท่ากันเลย ไซส์ สิบเจ็ด แต่ถ้าเกิดเป็นของตัวท็อปในตัว Gen สิบเอ็ด เนี่ย เขากระโดดไปล้อ สิบเก้า เลยนะ โอ้โห ล้อเบ้อเร่อเลย ยางของที่เขาให้มาเป็นยางดีครับ เป็นยาง Michelin Primacy เป็นยางของรถหรูอยู่แล้วนะครับ ก็คือขับก็คือเงียบนุ่ม เป็นลักษณะเฉพาะตัวอยู่แล้ว ถัดมาที่ในส่วนของภายในดีไซน์ภายในเนี่ย ก็อย่างหน้าจอของตัวปัจจุบันนะครับ ก็จะฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นเข็มนะครับ ฝั่งขวาเป็นเข็ม ฝั่งซ้ายจะเป็นจอดิจิตอล จอ แอล อี ดี แบบขนาดเล็กประมาณ เจ็ด นิ้ว ส่วนจอกลาง Infotainment ของรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ ในขณะที่ตัว Gen สิบเอ็ด ตัว Accord ตัวใหม่เนี่ย จอกลางของเขาเนี่ย เอ้ย ขออภัยครับ จอหน้ามาตรวัดของเขาเนี่ย ขนาดใหญ่โตนะ เป็นจอ Full แอล อี ดี แล้วอ่ะ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ใหญ่โตมาก แต่จอกลางเล็กลงครับ สำหรับรุ่นเริ่มต้นนะ จอกลางแค่ เจ็ด นิ้ว จอกลางเล็กลง แต่เขาจะมีจอที่เป็นจอตัวท็อปนะครับ ของรุ่นท็อป ใหญ่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะ แล้วที่สำคัญคือ ใน Accord ตัว Gen สิบเอ็ด ตัวหน้าเนี่ย Next Gen เนี่ยเขาจะฝังตัว Google เป็นระบบปฏิบัติการของ Google ฝังไว้ในหน้าจอเลยนะ คล้ายๆเหมือนของ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ อะครับที่เขามี เออ มันจะทำให้ทำงาน smooth และทำงานดีมากยิ่งขึ้น เออ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ ส่วน เบาะนั่ง ของตัว Accord หนึ่งจุดห้า Turbo ตัวนี้นะครับ เบาะนั่งคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้า คนขับปรับแปดทิศทาง มีที่ดันหลังด้วยปรับสี่ทิศทาง ส่วนคนนั่งปรับสี่ทิศทาง ภายในกว้างขวางครับ โอ อาร์ แต่การตกแต่งคอนโซลหน้าของเขายังเป็นในแบบ gen เดิมๆของเอ่อ Honda นะครับ ซึ่ง Honda Gen ใหม่อย่าง Honda Civic หรือ Honda เอช อาร์ วี เนี่ย เขาจะมีการออกแบบเป็นสมัยใหม่แล้ว เป็นแบบคอนโซลที่เป็นแนวยาวครับ ช่องแอร์จะเชื่อมมีคอนโซลเนี่ยเชื่อมมาเลย ก็จะเป็นสไตล์นั้นแหละ ซึ่งใน Accord ตัวใหม่ก็จะเป็นการดีไซน์แนวนั้นเช่นกัน ในตัว ปัจจุบันที่ผมมาทดลองยังเป็นการออกแบบแบบ เดิมนะครับ แต่ผมว่ามันก็ดูเรียบหรูดูดี มากๆเลยนะครับ สำหรับผมภายในผมชอบมากกว่า ตัว Camry นะ แต่ดีไซน์ภายนอกผมชอบ Camry มากกว่า ทีนี้ถ้าไหนๆพูดถึงดีไซน์แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ความคิดเห็นของคนในโลกโซเชียลครับ ที่ผมไล่อ่านหรือไล่ดูนะครับ เกินไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่เทคะแนนให้กับ Accord รุ่นปัจจุบันคือรุ่น Gen สิบ มากกว่ารุ่นใหม่ เขาบอกว่าการดีไซน์ของรุ่นใหม่มัน มันดูไม่โดดเด่น มันดู สู้รุ่นปัจจุบันไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็นานาจิตตังนะ ในตอนนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยย้อนกลับไป สี่ ปีที่แล้วเนี่ย คนที่เห็นในดีไซน์ของรุ่น Gen สิบ เนี่ย ก็บ่นๆกระปะกระแปะกันเหมือนกันครับว่าเอ้ยดีไซน์ทำไมมันถอยหลัง คนก็บอกว่าดีไซน์ Gen เก้า สวยกว่า แต่สุดท้าย ทุกวันนี้คนก็ยอมรับครับว่า Honda ตัวปัจจุบันเนี่ยดีไซน์เขาก็ดูดีนะ เขาก็ดูหรูดีนะ พอเห็นจนชินตานะครับ เพราะด้วยที่ body ของเขาเนี่ยเป็นแนวยาวและใหญ่ แล้วเวลาเคลื่อนที่ไปบนถนนเนี่ย มันทำให้รถดูดีครับ มันดูเหมือนแบบไปแบบนิ่งๆเลยอ่ะ ไปแบบดิ่งไปเลย โดยที่ไม่หวั่นไหวต่ออะไรใดๆทั้งสิ้น และ feeling การขับของ Honda Accord เนี่ย ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่ามันคือ feel ของผู้ใหญ่ คือขับแล้วแบบ ไม่เมื่อยล้าขับแล้วรู้สึก ถ้าพูดภาษา ง่ายๆเลยขับแล้วสบายใจอะครับ รู้สึกเหมือนเป็นรถที่จะคุ้มภัยเราได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในขณะที่ Toyota Camry เนี่ย ผมกลับรู้สึกเป็นผู้ใหญ่น้อยกว่านี้นะสำหรับ feeling ของเขาอะ Camry เนี่ยยังมีความแอบเป็นผู้ใหญ่ซนๆนะครับ ยังยังมีความซนอยู่ในนั้นอยู่ รถขับคล่องตัวกว่า ช่วงล่างไม่ได้หนักแน่นเท่าสำหรับที่ผมได้ทดลองขับมาทั้งสองรุ่นนะครับ สำหรับรุ่นเบนซินนะ แต่ทีนี้สำหรับคำถามที่คน สงสัยหรือกำลังคิด ผมเชื่อว่ามีหลายคนคิดครับที่กำลังจะเปลี่ยนรถ แล้วเป็นคนที่จากวัยทำงานโตขึ้นมาแล้วในช่วงวัยที่ตัวเองเป็นผู้ใหญ่มีลูกมีครอบครัวต้องการรถที่มัน comfortable มีความสะดวกสบายมากกว่าที่เป็นรถซิ่งรถขับขับมันอะไรอย่างเงี้ย เออ เกิดคำถามว่า อืม เขาควรจะซื้อ Honda Accord ตัวปัจจุบันเลยไหม หรือว่าควรจะรอรุ่นใหม่ดี ก่อนอื่นคือคุณควรต้องเช็คตัวเองก่อนครับว่า ความจำเป็นในการใช้รถของคุณมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดคุณมีความจำเป็นต้องใช้ปัจจุบันทันด่วนเนี่ย คุณต้องการใช้รถ ระดับ D segment เนี่ยหรือเก๋งกลางขนาดใหญ่อะ คุณต้องใช้รถ segment เนี้ย แล้วคุณต้องใช้ทันทีอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีตัวเลือกอยู่แค่สองรุ่นครับ ก็คือ Camry กับ Accord ที่จริงแล้วมันมี Nissan อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Nissan Teana นะ ซึ่งเขาตัดสินใจโบกมือลาตลาดประเทศไทยไปแล้วทั้งที่รถ รุ่นปัจจุบันของเขาเนี่ยโอ้โหน่าตื่นตาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้เขาเราก็เหลือคู่แข่งแค่สองเจ้า หลักๆในตลาดคือ Honda กับ Accord แค่นั้นแหละ ซึ่งถ้าเกิดคุณบอกคุณต้องใช้รถอย่างน้อยภายในปีนี้ ถ้าจำเป็นขนาดนั้นอ่ะ คุณซื้อเลยครับ เลือกเลยไม่ว่าจะเป็น Honda หรือ Camry แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้รีบร้อน แค่อยากจะเปลี่ยนรถที่ขนาดใหญ่ขึ้น ใช้งานสะดวกสบายมากขึ้น แต่คุณมีเวลาในการรอเนี่ย คุณรอให้รุ่นใหม่ใกล้จะเปิดตัวหรือมีการเปิดโฉมให้เห็นแล้วเรียกน้ำย่อยแล้วเนี่ย เมื่อนั้นเนี่ย Accord ที่ผมรุ่นที่ผมนำมา test เนี่ย เป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ย จี สิบ เนี่ย คุณจะได้ส่วนลด หลักแสนแน่ๆครับ หลายแสนด้วย และเมื่อนั้นอาจจะเป็นโอกาสทองของคุณครับ ที่คุณจะได้ซื้อรถระดับ Accord ที่ราคาถูกลง แต่ถ้าคุณเป็นสาย ทันสมัยคุณอยากได้รถ ล็อตแรกมาเพื่อขับและเฉิดฉายบนถนนเนี่ย รอครับ แล้วดูตัวจริงครับว่าตัว Accord ตัว Gen สิบเอ็ด จริงๆแล้วเมื่อคุณเห็นเนี่ย คุณชอบมันหรือเปล่า การมองผ่านภาพถ่าย มองผ่านภาพวิดีโอ ที่มันผ่านการรังสรรค์ตกแต่งมาเรียบร้อยเนี่ย กับภาพคันจริงเนี่ย มันแตกต่างครับ มันต้องมองด้วยตาหรือความรู้สึกของคุณเองที่รถคันนั้นอยู่ตรงหน้า ซึ่งคุณอาจจะชอบมันจริงๆก็ได้ หรือคุณอาจจะไม่เอามันเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีเงื่อนไขด้านเวลา และคุณรอได้ครับ เพราะว่า ผมเดาว่านะครับ อันนี้คาดว่านะ เปิดตัวให้เห็นในไทยเนี่ย ไม่เกินปลายปีนี้น่าจะมีให้เห็น แต่ เปิดจองเมื่อไหร่ ได้รถเมื่อไหร่ ผมว่ามีโอกาสสูงครับ ที่จะข้ามไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีหน้าเลยทีเดียวสำหรับในประเทศไทยนะครับ เพราะแล้วก็เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าตลาดรถในโลกทุกวันนี้มันค่อนข้างวุ่นวายเกี่ยวกับการแย่งชิงทรัพยากร การแย่งชิงชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นรถรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวเนี่ย อย่างแรกเลยคือคุณต้องแย่งชิงในการจองสิทธิ์ซื้อกับเขาแน่ๆครับ แล้วคุณจะได้คิวเมื่อไหร่ คุณจะโดนลัดคิวไหม อัตราต่อรอง ของแถมส่วนลด คุณเป็นศูนย์ครับ เพราะว่ารถปัจจุบันนี้ คนซื้อต้องง้อคนขายนะครับ มันไม่เหมือนในอดีต ที่เซลล์ทีมขายต้องพยายามอัดส่วนแบ่งแข่งกัน แต่แน่นอนในการต่อรองตรงนี้คุณอาจจะยังได้อยู่ในรุ่นปัจจุบันถ้าเวลานั้นมาถึง อันนี้ขึ้นอยู่คุณแล้วครับว่าคุณต้องการไลฟ์สไตล์แบบไหน ถ้าซื้อมาใช้งาน ตามนั้นครับ รุ่นนี้รุ่นปัจจุบันผมว่ายังใช้งานได้ดี จากที่ผมนำมาทดลองขับ ผมว่าใช้งานได้ดีกว่ารถรุ่นใหม่หลายๆรุ่นเลยนะครับ ด้วยขนาด body เขาด้วย segment ของเขาที่มันเป็นรถที่มีความชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคือรถหรูหรารถที่ให้ความสะดวกสบาย สำหรับอัตราบริโภคน้ำมันของเจ้า Accord ตัวเทอร์โบตัวนี้อยู่ที่ประมาณเขาเคลมจากโรงงาน สิบหกจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรหรือ สิบหกจุดสาม เนี่ยครับ ประมาณนี้ไม่เกินไม่น้อยกว่านี้ แต่ผมใช้งานจริงๆวิ่งด้วยทางต่างจังหวัดนะครับ มีรถเยอะแต่ว่าไม่ได้ติดขัดสาหัสอะไร ผมทำได้เต็มที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ถึง สิบห้า ไม่ถึงหรอกครับ ประมาณ สิบสี่ถึงสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนี้ครับ ใช้น้ำมันรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะ แต่ณปัจจุบันราคาน้ำมัน อี ยี่สิบ ถูกกว่า อี แปดสิบห้า แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะเติมเติม อี ยี่สิบ ดีกว่า แต่ถ้าดีที่สุดคุณอยากได้น้ำมันดีสุดคือเติม เก้าสิบห้า ครับ ดีสุด เพราะคนขับรถระดับนี้ผมเชื่อว่า ก็สามารถจ่ายได้แหละครับ เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้แบบประหยัดหน่อยก็ อี ยี่สิบ ครับ อี แปดสิบห้า ผมว่ายังไม่น่าใช้ ด้านการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ Don't worry ครับ ไม่ต้องห่วงใดๆทั้งสิ้น รถระดับนี้ครับ ทั้ง Camry ทั้ง Accord เก็บเสียงได้ดีทั้งคู่นะครับ อันนี้ไม่มีใครดีใครด้อยกว่ากัน แม้แต่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยก็ยังเก็บเสียงได้ดี แต่จะเก็บเสียงลมได้ดีกว่าเสียงพื้นถนนนะ เสียงพื้นถนนอาจจะมีดังขึ้นมาบ้าง แต่อาจจะต้องบอกแบบนี้สำหรับรถตัวที่ผมนำทดสอบเนี่ยครับ คือมันเป็นรถที่เขาใช้งานทดสอบมาวิ่งมาร่วม สองหมื่น โลแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวยางตัวอะไรที่มันเสื่อมสภาพลงไปตามสภาพอากาศตามการใช้งานอาจจะทำให้มีเสียงจากพื้นถนนดังเพิ่มเข้ามาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นรถใหม่จริงๆ หรือรถป้ายแดงออกโชว์รูม ผมว่าเงียบกว่านี้พอสมควร แต่ถ้านับถึงเสียงลมที่เข้าปะทะที่เล็ดลอดเข้ามา ถือว่าเก็บเสียงดีมากๆครับ สำหรับตัว Honda Accord นะ แต่สิ่งหนึ่งจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผม ไม่ต้องใช้คำว่าผมยังไม่รักมันเท่าไหร่สำหรับ Accord คืออุปกรณ์บางจุดอย่างที่ผมไม่ชอบเลยจริงๆ คือไฟท้าย คือไฟท้ายเนี่ย โห คือทรงเขาอ่ะ มันก็ไม่ได้สวยว้าวมากขนาดเตะตาอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้รู้สึกว่า เอ่อ มูลค่าของรถมันดู มันดูไม่หรูอ่ะ ก็คือตัวหลอดไฟถอยกับไฟเลี้ยวของเขาเนี่ย ซึ่งมันเห็นชัดเลยครับว่ามันเป็นไฟหลอด คือมันมองทะลุเข้าไปด้วยโคมมันใสอะครับ มันเห็นเป็นหลอดกลมๆ แล้วมันรู้สึกว่า เออถึงแม้เป็นหลอดแต่ถ้ามันดีไซน์จริงๆอ่ะให้มันไม่เห็นอ่ะ ไอ้จริงๆเหมือนอย่างที่ผมเพิ่งเอา เอ็ม จี สี่ มาทดลองเนี่ย ไฟเลี้ยวเขาก็เป็นหลอดนะแต่ดีไซน์โคมของเขามันทำให้ให้ถ้าคนมองเผินๆไม่รู้ครับว่ามันเป็นไฟหลอดคนก็นึกว่าเป็น แอล อี ดี ก็เนียนๆไปแต่สำหรับของ Accord เนี่ยโอ้โหเห็นชัดเลยครับไฟถอยไฟเลี้ยวนี่เป็นหลอดเลยไม่ดูเป็นรถหรูเป็นรถพรีเมียมมาเพราะว่ามันขาดตรงนี้นิดนึงเออซึ่งถ้าเป็น Full แอล อี ดี นะมันจะเจ๋งมากเลยผมว่ามันก็จะลงตัวมากขึ้นนะครับ แล้วแล้วก็อีกจุดหนึ่งของของตัว หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ย คือเขาไม่มีเซ็นเซอร์ถอยทั้งที่เขาเป็นรถที่มี body ค่อนข้างยาวและใหญ่ แต่ว่าเซ็นเซอร์ถอยคือเสียงเตือนกะระยะอะไรเงี้ยไม่มีนะครับมีแต่กล้องให้ซึ่งกล้องก็จะเป็นกล้องที่ความละเอียด ไม่ได้คมนะครับก็คือเป็นกล้องแบบ ในยุคก่อนของรถญี่ปุ่นนะเนาะยังไม่ได้อัปเกรดขึ้นมาให้มันชัดเหมือนรถจีนแต่หน้าจอเขาชัดนะครับถึงแม้ interface อาจจะไม่ได้สวยทันสมัยมากก็จะดูแบบ ดูแบบผู้ใหญ่อะแต่ก็คือใช้งานได้ดีทั่วไปการ touch screen การอะไรก็ติดไม้ติดมือครับไม่มีหน่วง แต่ผมชอบการวางจอของเขาที่เป็นจอลอยแบบนี้มันสวยดีนะครับ ทั้งรถรถทั้งคันเนี่ยเขามีลำโพงอยู่แปดตัวนะครับสำหรับจุดตัวเริ่มต้นเสียงก็ทั่วไปครับไม่ได้ดีว้าวไม่ได้ด้อยอะไรก็คือฟังได้ผมไม่ได้หูทองมากนะครับก็คือมีเพลงฟังก็ใช้ได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้ป้องแป้งเกินไปนะครับ เธอก็ได้กระจกตัดแสงอัตโนมัติเออแต่ที่ ที่อึ้งไปหน่อยนึงก็คือตัว บังแดดตรงเนี้ย ที่ทั้งสองฝั่งทั้งคนขับคนนั่งเนี่ยมีกระจกให้ครับแต่ไม่มีไฟแต่งหน้านะเขาจะมองว่า รถแบบนี้คือผู้บริหารนั่งหลังหรือเปล่าแต่ว่า จริงๆคนทั่วไปซื้อขับเองผมว่ามากกว่าผู้บริหารนั่งนะครับ เออแต่ว่าไม่มีไฟมาให้นะแล้วก็แต่วัสดุเขาใช้ดีนะเนี่ยคือวัสดุพวกนี้ถ้ารถหรูๆมันจะแตกต่างกับรถตลาดทั่วไปนะมันจะมีความนุ่มครับจากผิวสัมผัสเนี่ยรู้เลยแล้วก็กระจกมองหลังมันตัดแสงอัตโนมัติ ไฟข้างในเป็นยังเป็นไฟหลอดนะไม่ใช่ แอล อี ดี ครับ มีที่เก็บแว่นตรงนี้ ไฟแต่ว่ามันเป็นรถที่ออกแบบเมื่อสี่ปีที่แล้วครับเพราะฉะนั้นเออไฟพวกนี้เขาก็ยังเดินเป็นระบบเป็นไฟหลอดนะก็ไม่แปลก ภายในห้องโดยสารก็ไม่ได้มีพวก ambient light พวกอะไรหรอกครับในยุคนั้นน่ะ คือมันไม่ใช่สิ่งสำคัญอ่ะมันเป็นสิ่งสวยงามมากกว่าคือไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามีก็เหมือนเราได้กำไรจากผู้ผลิตแค่นั้นเอง แล้วก็หน้าจอกลาง infotainment กลางของเขานะครับก็จะสามารถ เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto Apple CarPlay ก็คือแบบเสียบสายเอานะครับเขามีช่องเสียบให้สองจุดก็คือตรงใต้แอร์จุดหนึ่งแล้วก็ตรงที่เก็บของตรงกลางอีกจุดหนึ่ง ก็สามารถเชื่อมได้ทั้งสองจุดนะซึ่งบางรุ่นรถปัจจุบันรุ่นใหม่ๆบางรุ่นเนี่ยเชื่อมได้ฝั่งมี ยู เอส บี สองช่องนะเชื่อมได้แค่ช่องเดียวนะครับต้องดูดีๆ แล้วก็มี Wireless Charge มาให้ด้วยนะ ก็บอกแล้วว่ารถรุ่นนี้ ปัจจุบันเขาให้มาแทบครบแล้วครับสำหรับเครื่องรุ่นเริ่มต้นเองนะ ให้มาดีแล้วอ่ะ เออ ก็อันนี้ก็ต้องพิจารณาเอานะครับว่า ยังไงดี แต่ว่าสำหรับผมถ้าผมเลือกนะ ผมจะรอรุ่นใหม่ใกล้ๆออกอ่ะ แล้วไปดูมันก่อนว่าชอบไหม ถ้าชอบก็อาจจะรอนะ แต่ถ้าไม่ชอบผมซื้อรุ่นนี้ได้ราคารถหลักแสนแน่ๆ เกียร์เขาจะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ แล้วก็มีปุ่มกดโหมด Econ Sport แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้ากับ auto brake hold ก็ให้มาครบจริงๆ พวงมาลัยไม่ได้ปรับไฟฟ้ายังเป็นปรับมือ แต่ว่าเพิ่มเป็นทรงแบบจับกระชับเลยครับ แล้วมี Paddle Shift ให้เล่นเกียร์สนุกๆด้วยนะ แต่ว่าเหมือนที่บอกครับ เครื่องยนต์เขาไม่ได้แรงมากนะ ก็จริงๆขับไม่ได้ขับสนุกอ่ะ ก็ไม่ต้องมีก็ได้ครับ Paddle Shift แต่เขาให้มาก็ก็เวลาลงเขาอะไรก็ก็ใช้เป็นประโยชน์ครับ มันก็จะช่วยได้ กระจกเป็น one touch สี่บาน ดีครับโดยรวมผมว่าเพียงพอสำหรับ Accord เนี่ย น่าใช้ครับ ทีนี้ก็เหมือนที่บอกที่กล่าวไปแล้วครับว่าแล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วครับว่า ตัดสินใจครับว่าคุณ ต้องการจะรอหรือว่าคุณต้องการใช้รถ ถามว่าต้องการใช้รถรุ่นนี้ไม่ขี้เหร่ครับ ใช้ได้ราคา หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้น เปลี่ยนล้อแม็กซะหน่อยให้ใหญ่ขึ้นก็เต็มซุ้มสวยมากขึ้นเพราะผมว่า body เขาใหญ่อะพอล้อ สิบเจ็ด แล้วเนี่ย มันทำให้ดูดูเล็กไปหน่อย ดูดูไม่หรูหรา หมาเห่าเท่าไหร่ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ พอดีผมมีโอกาสได้นำเจ้า Accord หนึ่งจุดห้า Turbo รุ่น อี แอล มามาทำการทดสอบ